สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความเป็นผู้นำนะครับ ในยุคที่แบบทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลย เรามีบทความน่าสนใจจากเว็บ Krumaiiam.com ครับ คือประเด็นหลักๆ ที่เขาชี้เลยนะ คือผู้นำยุคใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องอำนาจสั่งการอะไรแบบนั้น
อืมค่ะ
แต่หัวใจสำคัญเลยคือการเข้าใจคนครับ ซึ่งมันสะท้อนออกมาจากข้างใน จากใจ จากทัศนคติที่ผู้นำแสดงออกทุกๆวันเลย แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ บทความเขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับหลักธรรม ที่เราอาจจะคุ้นๆกัน
อืมพรหมวิหาร 4ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พรหมวิหาร 4 แต่เขามองในมุมใหม่เลยนะ ว่ามันไม่ใช่แค่หลักศาสนาแล้วล่ะ แต่มันคือชุดทักษะที่แบบจำเป็นมากๆสำหรับผู้นำยุคนี้สำหรับใครที่ไม่คุ้นนะครับ พรหมวิหาร 4 ก็มีเมตตา กรุณา มุทิตา และก็อุเบกขา บทความมองว่านี่เป็นเหมือนsoft skill เชิงคุณธรรมเลยทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาเจาะลึกกันหน่อยนะครับ ว่าบทความเขานำเสนอแนวคิดนี้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ บทความเขาเน้นเลยนะคะว่า พรหมวิหาร 4เนี่ยไม่ใช่เรื่องเฉพาะของพระหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้น แต่มันเป็นทักษะเชิงคุณธรรมที่ผู้นำยุคนี้ขาดไม่ได้จริง ๆ การมองแบบนี้เหมือนเป็นการยกระดับหลักธรรมให้กลายเป็นเครื่องมือเลยนะคะสำหรับจัดการคนจัดการทีมในโลกธุรกิจปัจจุบัน
การมองว่าเป็น soft skill เชิงคุณธรรมนี่น่าสนใจนะครับ มันทำให้หลักธรรมดูจับต้องได้มากขึ้นเนาะเอาไปใช้ได้จริง แล้วในบทความเขาขยายความเรื่องนี้ต่อยังไงครับ เรื่องความสำคัญของทักษะพวกนี้
ค่ะ บทความชี้ว่าการมีทักษะเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์ดูดีนะคะ แต่มันส่งผลโดยตรงเลยกับความยั่งยืนของทีมขององค์กร คือผู้นำที่ใช้หลักพวกนี้ทำงานเนี่ยจะสร้างความผูกพันสร้างความไว้ใจได้ ซึ่งอันนี้เป็นรากฐานสำคัญเลยนะคะ ของความสำเร็จระยะยาว ไม่ใช่แค่ผลงานสั้น ๆ นะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ นั้นเราลองมาไล่ดูทีละข้อนิดนึง ตามที่บทความน่าจะอธิบายไว้นะครับ เริ่มจากเมตตาเลย loving kindness อันนี้เขาเชื่อมโยงกับการเป็นผู้นำในทางปฏิบัติยังไงบ้างครับ
ค่ะ บทความอธิบายว่าเมตตาในบริบทผู้นำเนี่ยไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆนะคะ แต่มันคือการแสดงออกถึงความปรารถนาดีแบบจริงใจเลยต่อทีมงาน เช่น การสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยทางจิตใจที่เรียกว่า psychological safety ให้คนกล้าพูด กล้าแสดงความเห็น กล้าลองผิดลองถูก หรือการใส่ใจเรื่องอื่น ๆ ของลูกน้องบ้าง นอกเหนือจากเรื่องงาน สิ่งเหล่านี้ตามที่บทความเขาบอกนะคะ จะช่วยสร้างความรู้สึกว่า เออเขามีคุณค่าแล้วก็ผูกพันกับองค์กรมากขึ้น
ฟังดูเป็นการสร้างรากฐานความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วกรุณาล่ะครับ compassion อันนี้บทความให้มุมมองต่างจากเมตตายังไงในแง่การเอาไปใช้
กรุณาเนี่ยจะเน้นไปที่การตอบสนองตอนที่เราเห็นคนอื่นกำลังมีปัญหา มีความทุกข์ บทความมองว่าผู้นำที่มีกรุณาจะเข้าใจเห็นใจในความลำบากของทีมงาน แล้วก็พร้อมจะยื่นมือเข้าไปช่วยอย่างเหมาะสมนะคะ เช่น อาจจะให้การสนับสนุนเมื่อทีมเจอปัญหา หรือรับฟังแบบเข้าใจจริง ๆ หรือบางทีเป็นการตัดสินใจที่อาจจะยาก แต่ก็ทำด้วยความเข้าใจผลกระทบต่อคนอื่นนะคะ บทความอาจจะเน้นว่ามันคือการลงมือช่วยให้พ้นทุกข์ไม่ใช่แค่หวังดีเฉยๆ
ชัดเจนครับ เมตตาคือหวังดี กรุณาคือลงมือช่วย แล้วมุทิตาหรือ sympathetic joy ที่แปลว่ายินดีเมื่อคนอื่นได้ดี อันนี้แหละครับ ในบทความมองว่าสำคัญกับผู้นำยุคใหม่ยังไง ดูเหมือนจะทำยากเหมือนกันนะจริง ๆ แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะท้าทาย แต่บทความน่าจะชี้ว่ามันสำคัญมากนะคะในการสร้างทีมเวิร์กที่ดี คือผู้นำที่มีมุทิตาเนี่ยจะชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของลูกน้อง ของเพื่อนร่วมงานได้แบบจริงใจเลย ไม่มีความรู้สึกแบบอิจฉาหรือต้องแข่งขันตลอดเวลา สิ่งนี้มันจะช่วยสร้างบรรยากาศดีๆ ลดความขัดแย้งในทีม แล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนอยากเห็นภาพรวมสำเร็จ บทความอาจจะเน้นว่ามันช่วยเสริมพลังบวกในองค์กรได้เยอะเลยค่ะ
น่าสนใจครับ เป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีไปในตัวเลย สุดท้ายอุเบกขาครับ equanimity ความวางเฉย ความเป็นกลาง อันนี้บทความให้ภาพการนำไปใช้ในบทบาทผู้นำยังไงบ้างครับ
ค่ะ อุเบกขาในมุมมองของบทความนะคะ ไม่ใช่การไม่สนใจหรือไม่รู้สึกอะไรเลยนะ แต่คือความสามารถในการวางใจเป็นกลาง มีสติมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามสถานการณ์ง่าย ๆ ไม่ว่าจะเป็นคำชมคำติ ความสำเร็จหรือความล้มเหลว ผู้นำที่มีอุเบกขาเนี่ยจะตัดสินใจได้ยุติธรรม ไม่ลำเอียง ฟังข้อมูลรอบด้าน แล้วก็จะสามารถนำทีมฝ่าฟันความท้าทายต่างๆ ไปได้อย่างมั่นคงค่ะ บทความคนเน้นว่าข้อนี้สำคัญมากในโลกที่มันผันผวนแบบนี้ พอช่วยให้ผู้นำเป็นหลักที่พึ่งพาได้ แล้วทั้งหมดนี้รวมกันนะคะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ตามที่บทความเสนอนี่แหละค่ะ จะนำไปสู่ความไว้วางใจ ความยั่งยืนขององค์กรนั่นเอง
ฟังดูแล้วบทความนี้ให้มุมมองที่ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับ สรุปก็คือ หัวใจของผู้นำยุคใหม่ตามบทความนี้เนี่ย คือต้องพัฒนาทักษะความเข้าใจเพื่อนมนุษย์จริง ๆ ซึ่งพรหมวิหาร 4 มันไม่ใช่แค่หลักธรรมบนหิ้งแล้ว แต่เป็นเหมือนกรอบคิด เป็นทักษะเชิงคุณธรรมที่เราเอามาฝึกฝนปรับใช้ได้จริง เพื่อสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนให้ทีม องค์กร แล้วถ้ามองในมุมของการพัฒนาตัวเองล่ะครับ การที่บทความบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทักษะเนี่ย มันมีความหมายหรือชวนให้เราคิดต่อไปยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ สิ่งที่น่าคิดต่อยอดจากบทความนี้นะคะ ก็คือถ้าพรหมวิหาร 4 เป็นทักษะจริง ๆ ที่พัฒนาได้ ไม่ใช่คุณสมบัติที่มีมาแต่เกิดคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือแล้วการที่เราไม่ว่าจะในฐานะผู้นำหรือแม้แต่สมาชิกในทีมก็ตามเนี่ย ถ้าเราฝึกฝนคุณธรรมเหล่านี้ ทั้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอย่างสม่ำเสมออย่างจริงจัง จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรม การตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ นะคะ มันจะเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ในทีม เปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็เปลี่ยนความสามารถในการรับมือกับโลกที่มันเร็วมากๆ แบบนี้ได้อย่างเป็นรูปธรรมแค่ไหน อันนี้เป็นคำถามปลายเปิดที่บทความทิ้งไว้นะคะ ให้เราลองเอาไปคิดต่อลองไปปฏิบัติดูกันค่ะ